รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โอเคเดี๋ยวผมไม่เอาเดี๋ยวผมไปเอามาหาอาหารมาให้
ดีมาก โอเค เอิมเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ ผมขอร้องพวกคุณ ถ้าน้ำมันมาแล้วช่วยกรุณาเก็บให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอไปล่าอะไรบางอย่างแป๊บ แล้วก็ติวเตอร์ก็ตัดไม้ได้เลยนะสำสำสำหรับสำหรับคืนที่มีน้ำแข็งเนี่ย ไม้ไม้มันไม้มันจะสามารถเอามา
เออ
วางเชื้อเพลิงได้เหมือนเดิมนะครับ
อ่า
เออพอดี
ใครจะสนใจ
เออผม
ใครจะสนใจตามผมไปไหมครับ
เออผมเก็บผมจะ
ผมผมผมตามไปตามไป
เออ
ไปไปค่ายพวกลัทธิไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะเอาดิเอาดิ
เอ้ยไปด้วยดีกว่าไปด้วยดีกว่า โอเค
มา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 ในเวลากลางคืนนะครับ ดังนั้นแล้วนะฮะถ้ามันถึงเวลากลางคืนแล้วเราก็กลับบ้านไปก่อนนะฮะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งซ่านะฮะอย่าเพิ่งซ่า
อืม ซูซูซาซาปาลังกาซี
มาตังก้าจง
ผมว่าเดี๋ยว
ซูซีซีปาตากี้เสียบอม
เย่
ไอเสือป้มปิง
ณตึก เอ อี จี กิวที่โดนสี
เอจีสู้ซ่า
ทำละ
PNE สู้ซี่
สกีบี
อะไร
นว
ดี
เฮ้ยทุกคน
จวย
ผมเจอกล่องแดงกล่องแดง
ที โคตรซ่า
กล่องแดงผมเจอกล่องแดง
กองแดงเหรอเอ้ยผมเอาด้วยผมเอาด้วย
ใครจะฉีก
กองแดงอยู่ชั้นไหนอะ
ชั้นสุดท้ายเลยครับ
โอ้โห ผมก็ต้องขึ้นไปดิอ่าไม่ใช่ติวเตอร์ติวเตอร์ด้านนี้ด้านนี้ อ้าว
เอาไม่ไม่นะผมเบอร์อีกแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะอย่าบอกนะว่าลัทธิยังไม่หมดอะ เมื่อกี้เห็นลัทธิ
หมดแล้วฮะ
สงสัยละที่น่าจะ
เออแล้วไม่เอาล้อไปวะจง
ให้ความเนตคู่ความมิตร
อ้าวโฟน ผมเจอกล่องทองไม่ใช่กล่อง
เออเป็นกล่องเป็นกล่อง
แดง
ขออภัยครับ
ทอง
ขออภัยครับ แสดงว่า
เป็นกล่อง
หนึ่งคนหนึ่งกล่องแดง
เป็นคนอะเป็นคนเลยวะ
ขอ
พอดีคือมีคนกดเปิดกล่องแดงไว้แล้วแล้วก็มันก็เลยมันมันก็เลยไป
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะพอเปิดกล่องแดงแล้วมันก็จะไอ้นี่ใช่ไหมโอเคเรากลับดีกว่าฮะเราไม่ต้องสนใจ
อุ้ยเราข้างๆเราเป็นฐาน ฐาน
อ่าไม่ไม่ต้องสนใจฮะกลับเลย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 
ไฟตกครับ ครับทุกอ้าวอ้าวอ้าว เอาโน
เธอไปอยู่บ้างเลย
แต่เธอไปนู่นบ้างเลย แต่เธอ
เอ้าเอ้าผมไม่โดน
มาทำไม่เกรงใจกูเลย
เอ้า
ไอ
เอ้า เอ้ามันไม่ได้ไล่ผมมัน
จีน
มัน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
จีนจีน
เจอนกฮูกเหรอ
ใช่
ใช่
ตัวนกฮูกอ่ะไอไอไอตัวนกฮูกอ่ะถ้าทางที่ดีนะอยู่นิ่งๆจะดีกว่าเพราะว่าเพราะเพราะว่าเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องล่า
อ๋อ แบบว่า นี่วาย เกมที่ฉันเคยเล่นมาก่อน
ใช่อยู่เฉยๆ
วิทยุแห่งประเทศกัมพูชา
อยู่เฉยๆเพราะว่าถ้าอยู่เฉยๆอ่ะมันจะหนีไปเองแล้วมันก็จะกลับมาใหม่หนีไปกลับมาหนีไปกลับมา
นะผมลองไปยืน
กดอี
ลองไปยืน ข้างนอก
กับกับช่องห้า
แต่อย่ายืนข้างนอกยืนข้างในยืนยืนยืนข้างในฐานก็ได้